สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนง ขันทองครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่า Elite เนี่ยที่ดูแลระบบการเงินโลกเนี่ยมองระบบการเงินโลกนโยบายเศรษฐกิจหรือว่านโยบายทางด้านการเงินในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเนี่ยให้ไปดูข้อเขียนหรือว่าความคิดของนาย Mohammed El-Erian คนนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นคอลัมนิสต์ให้กับบลูมเบิร์ก และก็เขาก็เป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจให้กับกลุ่ม Alliance นะครับ ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็น CEO ของ PIMCO นะครับ แล้วก็ช่วยบริหารเงินทุนให้กับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยทำงานให้กับ Salomon Smith Barney และเป็นถึงรองผู้อำนวยการครับของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเองความเห็นของนาย Mohammed El-Erian นี้น่าสนใจนะครับ เป็นที่จับตามองดูของทางด้านตลาด ล่าสุดมานี้เขาเขียนบทความใน Bloomberg เนี่ย ว่าการที่ fed ยังคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.25% เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นที่คาดหมายของตลาดอยู่แล้ว แล้วก็ตลาดก็ตอบสนองค่อนข้างที่จะดี และก็ fed ก็ส่งสัญญาณว่าจะลดงบดุลของตัวเอง ในไม่ช้าไม่นาน หมายความว่า fed เนี่ยกำลังพยายามปรับนโยบายของการเงินตัวเองกลับคืนสู่สภาพปกติโดยที่ไม่มีผลกระทบนะครับต่อตลาดตราสารหนี้ต่อ ตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ต่อสภาพเศรษฐกิจทั่วไป ช่วงหน้าเนี่ยนักลงทุนจะจับตาดูว่านโยบายของ ecb นะครับหรือว่าธนาคารกลางของสหภาพยุโรปจะเปลี่ยนอย่างไร หลังจากนั้นก็จะกลับ มาดู fed นะครับซึ่งคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคม ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ